ค่ะ วันนี้เรานะคะดิฉันนะคะจะมา จะพา จะมากล่าวถึงละครของเราวันนี้ค่ะ ละครของเราวันนี้เพื่อนๆอยากดูไหมคะ อยากดูไหมคะ ค่ะ แหม ค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะ เป็นละครที่เกี่ยวกับแง่คิดในสังคมของบ้านเรานะคะ เราก็ไปพบเลยค่ะ กับละครเรื่องสำนึกผิดของกลุ่มที่หนึ่งค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
แล้วฮังฮังลินมันวันไหนวะดูฮังลิน
นั่งรีไหน
เมื่อไหร่จะเปิดวะ
คนเปิดหน้าครับเปิดไม่ออกเปิดตอน เขาลืมแกะหรือเปล่า
แต่ก็เปิดกล้องอยู่เงียบ เป็นทันทัน เห็นหมดเลยอ่ะเนี่ยมุม จะอ้วกว่ะกูไปละ
ของเราไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม
มึงมาดูหน่อยเฮ้ย
นี่มันกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่น limited edition นี่ได้ข่าวว่าปารีสฮิลตันแองเจลิน่าโจลี่ก็ใช้
ขี้ขึ้นคอ
จะซื้อได้
ขี้มันขึ้นคอ ขี้ขึ้นคอกูไปอ้วกออกเลย
แม่ก็ต้องซื้อให้ฉันอยู่แล้ว
โอ้ยเธอจะเอากี่คอลเลคชันจ้า
เหมาหมดค่ะ
ปากดี
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวเรากลับบ้าน
ปากมันกว้าง
มามีแดดดีดีกว่านะถึงจะหมดก่อน
โอเค อ้ออย่าลืมเลยนะคืนนี้เจอกันที่ผับนะเด็กเลย
งอ
เออ มึงเคยดูซ่วม
ณบ้านหลังหนึ่งอยู่ในชุมชนเล็กๆ ใจกลางเมืองขอนแก่น มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วย แม่ ลูกสาว และลูกชายชื่อเขียบ ลูกชายชื่อเขียบ ลูกสาวนั้นชื่อตะขบ ลูกชายเป็นเด็กขยันช่วยแม่ทำงานหาเงินเสมอ ส่วนลูกสาวเรียนอยู่ระดับอุดมศึกษา ในแต่ละวันก็จะดำเนินไปเช่นนี้
มามี ขอเงินไปทำรายงานหน่อยสิ เอ๊ะแม่นี่อะไรเพื่อนรออยู่นะ
เอามาทำไม
แม่นี่ทุกทีเลยขออะไรก็ไม่เคยจะได้ กลับบ้านนะ
แล้วครบเดี๋ยวลูกลูกวันนี้แม่จะรอที่บ้านนะลูก
โถแม่ เห็นของอยู่ได้ทุกวัน รอแม่งเลย
ลูกพี่เขาเรียนมหาลัยแล้วพี่เขาคงมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะนะลูก
เรื่องใช้กันด้วยว่า
ตะขบเดินหนีออกไปไม่ฟังแม่ บ่อยครั้งที่เกิดเรื่องเช่นนี้ ตะขบมีเรื่องที่จะใช้เงินมากมาย แต่แม่ที่หาเช้ากินค่ำก็หาเงินมาให้ลูกสาวไม่ได้มาก
โถแม่รอแม่งเลย รอแม่งเลย ไม่กล้าเข้าผับตลอดชีวิต
ไม่เลยเรื่องความกล้า
เพื่อนสาวเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ได้ข่าวแม่ไม่บอกเลยเหรอจ๊ะ โอ้ยแม่ไม่รู้หรอกที่บอกทำรายงานได้เหมือนเดิมสิ
โอ๊ยเรื่องกลัวแม่ไม่มีหรอกยายแต่ว่าวันนี้ได้เงินมาไม่เท่าไหร่เลยอะแก
โอ้ย don't worry เรื่องมันนี่บ้านฉันรวยฉันเลี้ยงเองอ่ะ
รวยเหรอ
เป็นน้ำอะไรวะ
น้ำองุ่น
ตะขบเริ่มเที่ยวมากขึ้น ดื่มเหล้ามากขึ้น แล้วก็เมาไปนอนที่บ้านเพื่อนเสมอ เธอเริ่มหลงแสงสีจนลืมครอบครัว ลืมอนาคตการเรียนไปหมดสิ้นแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอ้เนี่ยพวกแก ต่อไปเนี้ยเรียกฉันว่าเชอรี่นะ โอ้ย
ตะขบเปลี่ยนเป็นเชอรี่
เรียกใครไม่เรียกโดนตบแน่ ได้นะ
ไม่เปลี่ยนไงด้วย
ตะขบเที่ยวหนักมากและแทบไม่ได้กลับบ้านเลย แม่และเขียบไปถามจากเพื่อนๆ แล้วจึงรู้ว่าตะขบมาที่ผับนี้เสมอ
ปวดฉี่จังเลยอ่ะเข้าห้องน้ำอยู่นะวันนี้มาถึงไวไปหน่อย อ้าว สวัสดี
แม่จะบอกไปทำอะไรที่ผับคะ
มาหาตะขบ
มาเที่ยววะ เอาได้บอกมาเยี่ยววะมาเยี่ยว
ไปเยี่ยวหนู
ตะขบทำไมลูกไม่เมาอย่างนี้อะลูก
โอ๊ยอะไรของแม่เนี่ย เออแล้วจะบอกอะไรให้นะ ต่อไปเนี่ยให้เรียกหนูว่าเชอรี่จะของอะไร I don't know โอ้
ตะขบกลับบ้านกับแม่นะลูก
โอ๊ยจะบอกให้เรียกเชอรี่ไงโอ๊ย
เอาหัวหมง
แม่แม่เจ็บตรงไหนบ้าง
แม่
แม่ไม่น่าปล่อยให้พี่ตะโกนคืนนี้กับแม่เลย
ไม่เป็นไรลูกเขียบพี่เขาคงเครียดนะลูก
โอ้โหแม่ต้องเป็นอย่างนี้แล้วงั้นเราไปบ้านครับแม่ปล่อยเขาไปเถอะลายงานทำ
ไม่โตไปสั่ง
เอาเหรอ
ตะขบไปเที่ยวทุกวันและขอเงินแม่ไปทุกๆครั้ง วันนี้ก็เช่นกัน เธอเที่ยวบ่อยมากจนมีผู้ชายหลายคนมาจีบทางเธอ คนที่ดูจะสนใจเธอมากที่สุดก็คือจอร์จนักศึกษารุ่นพี่
อยากกินเลยไหมคอแห้งแล้วอ่ะ
มันไม่มีตรงรองเท้าอย่างเดียว
อะไร
ลืมบทแล้วครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วจอร์จก็ไม่ได้ไปส่งตะขบที่บ้าน แต่กลับพามาที่ ที่ไหนคะ
หลังบ้านอยู่เอง
แต่กลับพามาที่โรงแรมแพง
มาซอยห้า
โอ้แรงเยอะแรง พังทั้งบ้าน
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่จอร์จมีอะไรกับตะขบทั้งๆที่ไม่ได้ป้องกันทำให้ตะขบท้อง และเริ่มมีคนรู้เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เวลาตะขบไปที่ไหนก็จะเจอคนมากมายที่นินทาเธอ
อุ้ยตายวันนี้ลาคอร์สออกคอลเลคชันใหม่ไปเดินดูเถอะ อุ้ยตาย นี่เธอบอกฉันสิว่าฉันไม่ได้ตาฝาดเจอเชอรี่เพื่อนเรา
ตายที่ข่าวฉันท้องกับไอ้จอยไม่ใช่เหรอแก
อี ท้องไม่มีพ่อ
โอ้ยช่วยใกล้มันดีกว่า
ใช่ช่วงนี้ได้ฉันยิ่งดำๆอยู่ด้วย เดี๋ยวราหูมันจะอมฉันไปมากกว่านี้ ฉันว่า
ดำมากี่ปีแล้ววะ
ตบกันเลยไหมตบกันเลยไหมตบกันเลยไหม
ผ่านไปสี่เดือนแล้ว หลังจากที่ตะขบท้อง ตะขบก็ไม่กลับมาหาบ้าน ตะขบก็ไม่กลับมาหาแม่และน้อง ไม่กลับบ้าน จนวันนี้ตะขบก็กลับมาพร้อมกับความเสียใจ พร้อมกับลูกที่อยู่ในท้อง
กวาดบ้านทุกวันเลยเนาะ วันวันไม่ทำนี่อะไรกวาดบ้านเลย
นั่นลูกเหรอ
แน่ใจว่าลูก ลูกลูกไม่
ลูกหายไปไหนมาลูก
ลูกบอลหรือเปล่า
ลูกท้องอ่ะ
พ่อไม่
เป็นท้องลูกไหน
เป็นทาลัสซีเมีย
แม่ ที่เธอออกไปเที่ยวไปแรก
ไม่เป็นไรลูก แม่จะดูแลหนูเองนะไม่เป็นไรหรอกลูก
แม่หนูมันเลว วันนี้ หนูจะมาลาหนูจะไปให้ไกลจากแม่
อยากกินกระเพาะปลาอย่างพอดีเลย
แม่ก็รักลูกนะ เออเริ่มกันใหม่นะลูกนะ
ควายไม่ได้ตายไงสัตว์
หนูสำนึกผิดแล้ว
สุดท้ายตะขบก็กลับตัวกลับใจ และเรื่องนี้นอกจากจะสอนให้รู้ว่าต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ตั้งใจเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทางแล้วยังทำให้รู้ว่าพระคุณแม่และความรักจากแม่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะทดแทนได้ เป็นความรักที่มีคุณค่านับอนันต์
จบปะ จบจบแล้ว
เอายัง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 แม่เขาขอบคุณก่อนดิ
เอา
ที่รับชม
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรามากนะคะและวันนี้ทำดีเพื่อแม่เถอะนะคะอย่าทำอะไรให้แม่ต้องเสียใจค่ะพวกเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไม่ได้บังกล้องแม่ ไม่ได้บังกล้องแม่